สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ POP Auto Garage วันนี้ยังอยู่กับรถ Honda Civic โฉม Dimension รหัสตัวถังก็คือ ES มาต่อกันใน episode ที่ 2 เลยนะครับ วันนี้เรายังอยู่กับระบบเบรกเหมือนเดิม แต่เราจะมาตรวจเช็คระดับน้ำมันเบรกว่าอยู่ในระดับ Max หรือไม่ พร้อมกันนี้ก็จะได้สังเกตดูสีของน้ำมันเบรกไปในคราวเดียวกันว่าเป็นสีอะไร และสมควรที่จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกในครั้งนี้หรือไม่ เพราะน้ำมันเบรกที่มีสีคล้ำจนไปถึงดำบ่งบอกให้เรารู้ว่าในน้ำมันเบรกนั้นมีความชื้นสะสมอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อระบบเบรกเลย
บังเอิญว่ามาตรวจสอบระดับน้ำมันเบรกนะครับ ดูว่าน้ำมันอยู่ในระดับปกติหรือไม่ เปิดเจอก็ตกใจเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากมีสีค่อนข้างดำพอสมควรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองวัดความชื้นให้ลูกค้าดูนะครับ ให้เป็นประจักษ์ว่า สีแบบนี้ จริงๆแล้วผมไม่ต้องวัดก็ได้นะครับ แต่ว่าอยากให้ลูกค้าได้เห็นนะครับว่าสีแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยควรจะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับ แล้วก็นอกจากสีแล้วเนี่ยที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็จะมีความชื้นเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องมือวัด บอกระดับความชื้นนะครับ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะครับ โดยหลักการแล้วนะครับ สีส้มนะครับ ถ้าเห็นไฟแสดงสีส้มนะครับ ก็แสดงว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้งานได้อีกระดับหนึ่งนะครับ อีกสักพักหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นไฟสีแดงขึ้นมานะครับ บอกให้เราได้รับทราบว่าระดับความชื้นค่อนข้างสูงนะครับ สมควรที่จะมีการเปลี่ยนถ่ายระดับน้ำมันเบรกนะครับ เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เพื่อให้ระบบเบรกกลับมามีประสิทธิภาพเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวเรา จะไปตรวจเช็คระดับความชื้นไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้นะครับเป็นเครื่องมือวัดความชื้นของน้ำมันเบรกนะครับ ครับผมจะจุ่มเข้าไปในกระปุกน้ำมันเบรกนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีที่มันแสดงเป็นสีส้มหรือสีแดงนะครับ สักครู่ครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหมเอ่ยสักครู่นะครับ อันนี้เป็นสีแดงสุดเลยนะครับ มันจะมีไฟบอกระดับความชื้นทั้งหมด 4 ระดับด้วยกันนะครับ สีเขียวนี่เป็นไฟ power ของเครื่องวัดนะครับ ส่วน ไฟดวงที่ 2 จากด้านล่างนะครับ เป็นสีส้มนะครับ ก็ความชื้นจะอยู่ระดับสักประมาณ 2% หรือต่ำกว่านะครับ ส่วน 2 ดวงข้างบนนะครับ เป็นสีแดงนะครับ ก็จะเป็นระดับ 3% และ 4% ตามลำดับ บ่งบอกให้เรารู้ได้ว่าความชื้นค่อนข้างสูงนะครับ ที่เจือปนอยู่ในน้ำมันเบรกก็สมควรจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกโดยเร็วที่สุดนะครับ สำหรับเคสนี้นะครับ ก็ขึ้นครบเลยนะครับ ก็ควรจะมีการเปลี่ยนถ่ายนะครับ ก็อย่างที่แจ้งลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวหลังหน้าฝนก็คือจะมีการโอเวอร์ฮอลระบบเบรกทั้งระบบเลยนะครับ ถึงตอนนั้นก็แน่นอนเปลี่ยนไปในตัวเลยนะครับ ครับผมก็อันนี้เป็นการทดสอบให้ลูกค้าได้เห็นนะครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามชมในช่อง POP Auto Garage และฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการสร้างสรรค์ผลงานที่ดีครับ